กว่า 4,000 เคสที่เราได้มีโอกาสดูแล 4,000 เคสที่ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือ 4,000 เคสของเรื่องราวชีวิตที่เปลี่ยนไปจากโรคอ้วน สู่ชีวิตใหม่ที่แข็งแรง มั่นใจและมีความสุขมากขึ้น ศูนย์ผ่าตัดกระเพาะอาหารผ่านกล้องเพื่อรักษาโรคอ้วน โรงพยาบาลจุฬารัตน์3อินเตอร์ ศูนย์ความเป็นเลิศที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน JCI จากสหรัฐอเมริกา ทางเลือกในการลดน้ำหนักที่มีประสิทธิภาพ เพื่อการรักษาโรคอ้วนและโรคที่เกิดจากความอ้วน นำทีมโดยคุณหมอโยโกะ แพทย์หญิงขวัญนราเกตวงศ์ศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดกระเพาะอาหารแบบส่องกล้องแผลเล็กที่มีประสบการณ์มากกว่า 4,000 เคส ด้วยเทคนิคการผ่าตัดแบบ 3 แผล ฟื้นตัวไว และเทคโนโลยีการผ่าตัดที่ทันสมัย เทคนิคเฉพาะโดยคุณหมอโยโกะ เรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มากด้วยประสบการณ์ ที่จะให้คำแนะนำและช่วยคุณเลือกแนวทางรักษาที่เหมาะสมกับคุณที่สุด พร้อมทั้งการดูแลหลังการผ่าตัดอย่างใกล้ชิด เพื่อให้มั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับการดูแลอย่างครอบคลุมในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การประเมินสุขภาพเบื้องต้น การวางแผนการผ่าตัด ไปจนถึงการฟื้นฟูหลังการรักษา เพื่อให้คุณกลับมาใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ และมีคุณภาพอีกครั้ง ศูนย์ผ่าตัดกระเพาะอาหารผ่านกล้องเพื่อรักษาโรคอ้วน สถานที่ที่คุณสามารถมั่นใจได้ในแนวทางการรักษาและความปลอดภัย เทคโนโลยีและเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัย พร้อมคำแนะนำจากคุณหมอในการเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการเข้ารับการรักษาและแนวทางปฏิบัติตัวหลังรับการรักษา เรามีห้องพักที่สะดวกสบาย และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย เพื่อให้การฟื้นตัวของคุณเป็นไปอย่างรวดเร็ว ห้องเดี่ยวพิเศษ Super VIP ห้องคู่พิเศษ Super VIP ห้องเดี่ยวพิเศษ VIP ห้องเดี่ยวพิเศษประกันสังคม ห้องเดี่ยวประกันสังคม พร้อมการดูแลจากพยาบาลมืออาชีพอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง
แค่เดินขึ้นบันไดชั้น2ก็เหนื่อย
เวลาเราเดินเยอะๆค่ะก็จะมีอาการปวดหลังปวดขาปวดตามข้อขึ้นมาตลอดเนื่องจากน้ำหนักตัวเมื่อก่อนเราเยอะมากอะค่ะถึง115กิโลกรัมเลย
ก่อนผ่าตัดกับหลังผ่าตัดคือเปลี่ยนแปลงกันไปแบบเหมือนหน้ามือกับหลังมือเลยอะค่ะ
สามารถทำให้ชีวิตเราเนี่ยโฟได้มั่นใจภูมิใจในตัวเองด้วยค่ะ
รู้สึกว่ามีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็แต่งตัวง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ
ผ่าตัดกับคุณหมอเนี่ยมันทำเกิดแค่3แผลเท่านั้นค่ะ3แผลที่แบบเล็กๆซึ่งจะไม่เป็นปัญหากับการใช้ชีวิตเลย
คุณหมอโยโกะได้รับรองจากสถาบันชั้นนำระดับโลก
หลังจากการผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะการติดต่อคุณหมอเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยค่ะเพราะเราจะมี LINE ที่ติดต่อและสามารถปรึกษาคุณหมอโดยตรงค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงขวัญนราเกตวงศ์ปัจจุบันเป็นศัลยแพทย์ผ่าตัดส่องกล้อง ประจำศูนย์ผ่าตัดรักษาโรคอ้วน โรงพยาบาลจุฬารัตน์3อินเตอร์ หมอคิดว่าณปัจจุบันโรคอ้วนเป็นปัญหาใหญ่ของคนไทย ซึ่งการผ่าตัดกระเพาะอาหารเพื่อรักษาโรคอ้วน เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการรักษา การผ่าตัดกระเพาะไม่ใช่แค่เรื่องของการลดน้ำหนัก แต่เป็นการเพิ่มโอกาสให้กับตัวเอง การผ่าตัดกระเพาะจะได้ผลดีถ้าได้รับความร่วมมือจากคนไข้ หมอจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ช่วยให้คนไข้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ด้วยมาตรฐานการรักษาที่ปลอดภัยค่ะ
ศูนย์ผ่าตัดกระเพาะอาหารผ่านกล้องเพื่อรักษาโรคอ้วน พร้อมให้คำปรึกษาและการรักษาที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้เราเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของการเดินทางสู่สุขภาพที่ดีขึ้น ด้วยการดูแลจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลจุฬารัตน์3อินเตอร์